คุณรู้ไหม ประเทศไทย มีรถยนต์จดทะเบียนสะสม ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวม สี่สิบสองล้านแปดแสนกว่าคัน เจ้าของรถยนต์ทุกคัน เขาจะต้องทำประกันรถยนต์ภาคบังคับ หรือประกันพรบนั่นเอง และทำประกันรถยนต์ภาคสมัครใจ ที่มักเรียกกันว่าประกันรถยนต์ชั้นหนึ่ง ประกันรถยนต์ชั้นสอง ประกันรถยนต์ชั้นสาม ประกันรถยนต์ชั้นสองบวก และประกันรถยนต์ชั้นสามบวกนั่นเอง เจ้าของรถยนต์ทุกคัน เขาจะต้องจ่ายเงิน ซื้อประกันรถยนต์ภาคบังคับ และภาคสมัครใจให้กับบริษัทประกันภัยต่างๆ รวมเป็นเงิน หนึ่งแสนกว่าล้านบาทต่อปีเลยนะครับ ถ้าวันนี้คุณตัดสินใจสมัครเป็นตัวแทนประกันรถกับแฟร์ดีโบรกเกอร์ประกันภัย คุณทำงานที่บ้านสร้างรายได้จากโทรศัพท์มือถือของคุณ แฟร์ดีให้คุณทำงานง่ายออนไลน์บนมือถือทำได้ทุกที่ทุกเวลา แฟร์ดีให้คุณเช็คเบี้ยประกันรถสะดวกผ่านแอปพลิเคชันแฟร์ดี หากคุณขายเองรับค่าคอมมิชชั่นสูงสุด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หากคุณขยายสายงานรับค่าแนะนำ สองเปอร์เซ็นต์ และค่าตำแหน่งสูงสุด เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณสนใจมาร่วมงาน ให้ไปที่โปรไฟล์แล้วคลิกลิงก์กรอกชื่อนามสกุล โทรศัพท์มือถือของคุณ กดส่งทักเข้ามา แล้วผมจะติดต่อกลับไปโดยด่วนครับ